สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม Shak Milk โรงเรียนศรีนครมูลนิธิอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ถ้าชอบทีมของพวกเราช่วยกดโหวตไลค์ด้วยนะคะ
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าไปตัวตนข้างหน้าอาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวีบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One, two, one, two, three วนวนเฮเฮเฮเฮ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  พอเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าไปตัวตนข้างหน้าอาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวีบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One, two, one, two, three วนวนเฮเฮเฮเฮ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  พอเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที